ทางลูกรัง
นี่คือสุดทางของถนน
คอนกรีต
คอนกรีต ต่อไปก็ เป็นลูกรังเนี่ย
อยู่ก่อนจะถึงหน้าถ้ำ
ก่อนจะขึ้นถ้ำ เพราะฉะนั้นรถตู้ไม่ควรขึ้นโดยเด็ดขาด รถกระบะขึ้นได้แต่ต้องระวังรถสวนถ้าไม่จำเป็นก็อย่าขึ้น เพราะไม่มีทางเลี้ยวกลับ ก็ควรจะลงเดิน อีก100 เมตรก็ถึงแล้วก็ถือว่าไม่ไกลได้ ถ้าคนต่างจังหวัดก็ถือว่าธรรมดา คนในเมืองอาจจะเหนื่อยหน่อย หอบหน่อย100 เมตรเท่านั้นเองก็จะถึงทางเข้าปากถ้ำ เรากำลังเข้ามาสู่ดินแดนอัศจรรย์เป็นดินแดนของพญานาคนะตรงนี้ พญานาคเขาเพิ่งเปิดให้มนุษย์เข้าชม เมื่อ ประมาณ100 กว่าปีนั่นเองคือเป็นถ้ำที่เปิดเอง ข้างในเป็นโพรง นะข้างในเป็นโพรง นั่นคือกุฏิพระ ไม่ถึง100 เมตรก็ถึงละ นี่ข้างๆทางน้ำไหล ฝนตกหนักแค่ไหนน้ำจะไหลไม่แรงเพราะมันไหลลงถ้ำหมด ไหลลงถ้ำหมดจะมีน้ำอยู่ตลอดปีในถ้ำนั้น นี่ มีแต่ป่าไผ่ ช่วยรักษาดินไว้ เขาอยู่อย่างเงียบสงบ แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของชัยภูมิ เนี่ยทางขึ้นก็เป็นอย่างนี้ ค่อยๆเดินช้าๆอย่างมีสติ ข้างบนก็มีห้องน้ำอยู่ 4-5 ห้อง อาบน้ำได้ อาบน้ำได้ สำหรับผู้ที่มาเที่ยวเหนื่อยๆ ก็ก่อนกลับก็อาบน้ำแล้วค่อยกลับได้ แต่หาสบู่มาเอง ทางวัดมีห้องน้ำให้อย่างดี มีน้ำสะอาดให้อาบ น้ำนี้สะอาดมากเป็นน้ำทิพย์ได้เลย เอาไปกรองขายได้เลย น้ำเย็น ถ้ำแก้วชัยภูมิ อำเภอตำบลแหลมทอง อำเภอภักดีชุมพล จังหวัดชัยภูมิ ถึงที่แล้วอีกนิดเดียว รถยนต์ขึ้นลำบาก กลับรถลำบาก ก็พอมาได้
นี่ก็เป็นบันได ปากถ้ำ
ข้างหน้าคือบันไดปากถ้ำ
ตรงที่มองเห็นนั่นเป็นศาลาสำหรับที่ไปหาพระแก้ว อาจารย์ที่จะสร้างมา
ด้านขวาคือห้องน้ำ ห้องน้ำนี่สะอาดใช้ได้น้ำเยอะใส มาลองได้ ก่อนเข้าถ้ำในเข้าห้องน้ำก่อน เพราะเข้าไปนานหลายชั่วโมง ห้องน้ำ
ในห้องน้ำกุฏิมัน
ข้างบนก็มีอีก
กุฏิหมดทั้งหมด
เป็นกุฏิ พระขึ้นมาอยู่ อันนี้วิหารพระแก้ว วางศิลาฤกษ์จะสร้างวิหารพระแก้วตรงนี้ สร้างตรงไหนครับ ตรงนี้เลย
อยู่ข้างบนแล้วเดินขึ้นไปมา เดินขึ้นไปถึงหน้าถ้ำกัน
อ๋อ
เดินขึ้นไปตรง
นี่
นี่ประตู
ตรงนี้ ประตูเข้าสู่ถ้ำนี่จะเห็น พญานาคเยอะเลยที่เขามาบวงสรวงมาไหว้ พญานาค5 เศียร 7 เศียร พญานาคมีเศียรมากเศียรน้อยอยู่ที่ฤทธิ์และบุญบารมีบางองค์ก็5 เศียรบางองค์ก็7บางองค์ก็9นั่นคือลำดับ ความศักดิ์สิทธิ์ความยิ่งใหญ่ ก็เหมือนกับข้าราชการไทย พวกนายพลนายพันน่ะ มีดาวมากดาวน้อยก็อยู่ที่ ยศ ใหญ่แค่ไหนคุมกำลังแค่ไหน นี่พญานาค แต่เขาอยู่คนละโลกกับเราคนละมิติเขาจะไม่ทำร้ายเรา ถ้าเราไม่ทำผิดร้ายแรงเขาจะไม่ยุ่ง เพราะว่าเขากลัวบาปเหมือนกัน ถ้าเขาทำร้ายมนุษย์เขาจะมีบาปหนัก ถ้าไม่เหลืออดเขาจะไม่ทำร้ายมนุษย์ ยกเว้นมนุษย์ไปซ่าใส่เขา นี่พญานาคทางก่อนทางเข้า ถ้ำแก้ว
เดินขึ้นไปหน่อยอาจารย์จะได้มองเห็นชัด เดินขึ้นไปตรงนี้ข้างหน้า
นี่กุฏิ เพิ่งจะลงศิลาฤกษ์
ศาลา จะทำเป็นหอพระแก้ว
จะทำเป็นหอพระแก้ว นี่บันไดทางขึ้น
เป็นศาลา
เดี๋ยวเราจะเข้าไป